หืม จุยนอ โอ้ย ขีบแม่งตกเตียงเลย โอ้ย ใครมาเล่นบ้าเนี่ย โอ้ เกมหลุดพอดี อะไร วะ เกมหลุดพอดี เออ เพื่อนแม่งบินผ่านหน้าไป ดูดิ ดูแม่งทำอะไรกัน มันคิดว่ามันเก่ามากบินได้เจอบอสหน่อยมีตุ่มนี่ เออปล่อยกูไปนี่ มึงจะบินอีกนานไหม กูต่อยแม่ง แล้วใครแปลงร่างเป็นคิสนิเนี่ย โอ้ย นี่ทางแล้วมั้ง กูจะบ้า อยู่เฉยๆไม่ได้เหรอ อืมนี่หมดนาที แม่งจะต่อถ้า ถ้าพวกมึงจะต่อสู้มึงต่อสู้ลานกิจกรรมนู่น ถ้ามึงจะต่อสู้มึงมีลานกิจกรรมบ้านกูนู่นไม่ใช่ลานกิจกรรมโรงเรียนกูนู่น เดี๋ยวมึงเดินกูใช้ skill ว่าว ไอ้คือ เออมันอย่างน้อยไอ้นี่มันก็ไม่หนวกหู แต่พวกนี้มันเป็นบ้าอะไรไม่รู้ นี่ฉากอันดับที่สิบที่ปวดหัวที่สุดอันดับที่หนึ่ง เอออย่าเล่นบ้านี้อ้า หยุดดี คอมค้างแล้ว ต่างคนต่างแย่ง โอเพน เอาใครมันเอาไปวะ ฮะ ไม่ได้วะ โอ้โห โอเพนไม่ได้ อะไรวะกล่องอะไรวะน่าอืม โอเคได้ละ โอเพน สิ่งที่ได้คือ แม็กมา ไปเฮียดี คนแม็กมาแล้ว โอ้ยมัว กูออกเกม นี่คือสิบอันดับฉากที่ แม่งโคตรปวดหัว โคตรทวันทวรเลย นี่แหละ ยังเรียกปวดหัว